เช้ามาก็ มาอยู่กับ แมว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  แมวแมวใช่ไหมลูก นี่เห็นนะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เออ เห็นเปล่านั่น อิจฉาเจม เจมเหรอลูกเจมเหรอ อ่ะร้านอิจฉาร้านอิจฉาคุยกับใครไม่ได้นั่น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 เห็นไหมเห็นไหม เอานอนมั่งนอนมั่งเอานอนเหมือนเขามั่งเออมันจริงๆเลยไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้มันขี้อิจฉาเว้ย อิจฉาจริงๆเว้ย เจมนิ่งเลยนะลูกนะ นิ่งเลยล่ะ เออ เจมนิ่งเลยว่า มันเขี้ยวจริงๆเลยนะเนี่ยมันน่าตีจริงๆเลยนะเนี่ย มันน่ารักทุกตัวเลยนะเนี่ย อะไรเหรอพร พรอะไรเหรอลูก โอ้อย่านะอย่านะร้านไปใกล้อย่าดุเขานะลูก ป้าไม่คุยด้วยเหรอลูกหล่ะ เออป้าไม่คุยด้วยเลยก็เลยแง้วแง้วเลยใช่ไหม ใช่ไหมลูกรักทุกคน ป้ารักหนูทุกคนเนี่ยดูสิดูสิดูสิไปยืนอยู่ตรงไหนก็มาเนี่ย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 ไอคนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยไอคนนี้มันก็เหมือนกันว่า ทำไมเหรอลูก พรทำไมเหรอลูกโอ้โอ้โอ้มามามาลูบหัวลูบหัว ลูบหัวนะรักนะลูกรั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 กจ้า รักนะจ้า อ่ะนอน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 ลงลูกนอนเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> จะให้จับก็จะกัดอยู่นะ นะลูกนะ เออนั่นแหละกินซะลูก จริงๆเลยไอ้คนนี้ อยากจะให้ รักด้วยคุยคนอื่นคุยนี่ไอตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาเนี่ยไอตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาเนี่ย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  <laughs> ไอตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาไอคนนี้ล่ะมันอ้วนจริงๆร้านดูดิ ร้าน ไปนอนที่นอนเขาละ เออจริงๆเลย